Rider Mop มหัศจรรย์นะครับผมตอนนี้ก็ กำลังแพ็คสินค้านะครับ เดี๋ยวก็จะออกไปจัดส่งให้กับลูกค้าแล้วนะครับผม วันนี้ก็ไปจัดส่งกันที่อำเภอนครหลวงนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ Rider Mop เราจัดส่งตรงเวลานะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้ก็ ไรเดอร์เราก็กำลังแพ็คของแล้วครับจะขึ้นรถแล้วนะครับ จัดกล่องขึ้นรถแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ไปจัดส่งให้กับทางลูกค้านะครับผม นครหลวงนะครับสำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าประจำนะครับ ที่เคยใช้บริการ Delivery นะครับ เดี๋ยวนี้เราก็จัดส่งให้ในระบบ Rider Mop นะครับจัดส่งให้กับถึงบ้านนะครับ รวดเร็วตรงเวลานะครับผม ตอนนี้ก็ไรเดอร์เรานะครับ ผมก็ กำลัง จัดของขึ้นไรเดอร์นะครับ เตรียมที่จะไปจัดส่งให้กับลูกค้านะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราไรเดอร์เราก็ จะไปจัดส่งให้ถึงที่เลยนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวก็คงถึงนะครับ ไม่นานนะครับผม ยังไงก็คอยติดตามรับชมกันชมคลิปใหม่ๆกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เราก็จะมีคลิปไรเดอร์มาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวเราไรเดอร์เราจะออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้าถนนกันเลยนะครับผม เดี๋ยวไรเดอร์เราก็จะไปจัดส่งให้กับลูกค้านะครับ ไรเดอร์เรามาแล้วนะครับ สู้ๆครับ ไรเดอร์เราไปแล้วนะครับ อำเภอนครหลวงนะครับผม ถึงฝนจะตกนะครับ แต่ Rider Mop เราก็ไม่หวั่นนะครับ จัดส่งให้ลูกค้าถึงบ้านนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับไทเกอร์ม็อบมหัศจรรย์นะครับ จัดส่งด้วยระบบ Rider Mop นะครับผม สำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะครับก็ลองทักมาสอบถามว่าไทเกอร์ม็อบปกติเป็นระบบ Delivery ที่บ้านวันนี้มีระบบที่ดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็คือระบบ Rider Mop มหัศจรรย์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ